ว่าเกินเนอ ว่าเกินเนอโอเลโอเลโอเลทีที
สวัสดีค่ะพี่ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกพีช Channel นะคะ ในเช้านี้ค่ะพี่อยู่ที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ และวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ด้วยนะคะ เราจะไปเที่ยวตลาดนัดวันเสาร์กันค่ะ แต่ว่าในเช้าวันนี้เป็นวันที่ดี วันเริ่มต้นใหม่เราก็ต้องใส่บาตรกันก่อนค่ะ เดี๋ยวจะมีพระนะคะสองรูปมาบิณฑบาตที่หน้าหมู่บ้าน เดี๋ยวเราจะไปใส่บาตรกันก่อน และเราจะไปเที่ยวตลาดนัดวันเสาร์กัน ซึ่งเป็นตลาดนัดที่ยังเก่าแก่อยู่และพี่ชอบมากๆเลยนะคะ มากี่ทีก็ยังชอบ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีอะไรขายบ้างนะคะ ตอนนี้ก็ตื่นเช้า อ่า ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เตรียมตัวเลยนะคะ เดี๋ยวจะขอตัวไป อ่า แต่งหน้าก่อน อันนี้หน้าสดมากๆเลย เดี๋ยวขอตัวไปแต่งหน้า แต่งตัวสวยๆ แล้วเดี๋ยวเราไปใส่บาตรกันในเช้านี้ ให้พระให้พรเรา เราจะได้มีแต่ความสุขกายสุขใจนะคะ และไปเที่ยวตลาดนัดวันเสาร์ต่อด้วยไปวัดดอยแม่ปังค่ะ เป็นวัดที่ขึ้นชื่อของอำเภอพร้าวนะคะ เราจะไปขอพรหลวงปู่แหวนกัน ให้ชีวิตมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขค่ะ ตอนนี้ไปใส่บาตรไปเจอกันที่ตลาดนัด และไปวัดดอยกันค่ะ
ฮะ
มาสองคน
สองกัน
โอ้อันนี้ตู้ใหม่เฮ้ย
เจ้าแล้วตัวมันปีกแล้ว
ฮะ
ตัวที่ใส่แว่นมันปีกแล้ว
จริงเลยเหรอ โอ้ตู้ใช้ได้ขึ้นปลาหรือว่าแม่น่ะ
แม่อยาก
งามดีเฮ้ย
อยู่ไหนอ่ะจ้ะ
อยู่เชียงใหม่นะจ๊ะเลี้ยงหลาน
เราใส่บาตรตอนเช้ากันเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้พี่มาอยู่ที่ตลาดนัดวันเสาร์ของบ้านศรีประดู่นั่นเองค่ะ เอ้ย ของบ้านประดู่ อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ในทุกๆวันเสาร์นะคะ ในช่วงเช้าแบบนี้ก็จะมีตลาดนัดแบบนี้เลยค่ะ แต่ว่าจะเป็นตลาดนัดที่เปิดถึงแค่แปดโมงครึ่ง เก้าโมง ตอนนี้เรามาประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะคะ ใส่บาตรเสร็จแล้วเราก็มากัน เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง คือจะมีอยู่โซนหนึ่งที่พี่ชอบมากเลย คือจะเป็นโซนของการขายขนม ขนมแบบพื้นเมืองนะคะ คือเขายังดำรงวิถีชีวิตแบบว่าดั้งเดิมอยู่นะคะที่นี่ เป็นโซนพื้นเมืองทั้งหมด ได้ก่อนไหม
ขอบคุณ
เจ้า ค่ะ
เอฟ ซี เนอะแม่เป็นเอฟ
ขอบคุณค่ะ
ซี
เป็น เอฟ ซี ขอบคุณค่ะแม่ หิวข้าวแล้วอ่ะ เห็นหมูปิ้งแล้วหิวข้าวเลยนะคะ เราเดินเข้ามาถึงข้างในแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เจ้า ได้อย่างเจ้า
ขอบคุณค่ะตะวันนั้นเถอะ
ฮะ
อย่างวะ
เขียวฝากยามาเฮือ
เขียวอะไรอย่างก็แม่
พี่เขียวฝากยามาเฮือแต่ว่า
ฝากยาม
เจ้ายายาพ่นจัง
ฝากยาอ๋อได้ละแม่ได้ละจะเจ้าค่ะได้อย่างเจ้า
ยาพ่นนะเจ้าขอบคุณค่ะ อืมเจ้า แม่ได้ปลาร้ากับมันหมูปิ้ง
หมูปิ้งเออลูกเราจะซื้อหมูปิ้งเหมือนกันแม่เดี๋ยวค่ะ
เจ้า
เราไปดูข้างในกันนะคะก็จะมีผักมีเสื้อผ้ามาขายเยอะแยะเมื่อกี้แม่เขาก็เป็น เอฟ ซี เราอยู่เป็น เอฟ ซี แต่เป็นนางเอกที่แน่นะคะ คือพี่ก็ไปกินข้าวที่ร้านเขาบ่อยมากๆเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเนาะว่ามีอะไรขายบ้างจะเป็นของพื้นเมืองหมดเลยนะคะ ดีเจ้าอะไรอย่างก็แม่ <laughs> น่ะแม่กำลังมาพอพูดได้อย่างไม่ได้อย่างเจ้า
คุณแม่มาช่วยแม่ก็ได้นะ
อ๋อซื้อข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลยมีของขายเยอะมากเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรให้เราซื้อกันในเช้านี้ค่ะ ได้ตื่นเช้ายังก็อากาศดีเหมือนกันนะคะ ไปดูกันนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนขายของแบบพื้นเมืองค่ะ แต่พี่ชอบแบบความคลาสสิก เป็นหลังคาสังกะสี นี่เป็นไม้แบบนี้นะคะ มีของขายเยอะมาก ถ้ามานะคะต้องมาช่วงเช้าๆนะคะ <laughs> สวัสดีเจ้า ต้องมาช่วงเช้าถึงจะแบบได้กินขนม เป็นขนมโบราณนะคะแต่เรามาสายไปนิดนึงอันนี้คือมาประมาณเจ็ดโมงครึ่งแล้วนะคะยังสายเลยเราต้องมาประมาณหกโมงค่ะ นี่ด้านในตลาดนะคะ กับข้าวเป็นลาบ นี่จะเป็นตลาดนัดแบบนี้เลยค่ะพี่ๆถ้าพี่ เอฟ ซี ท่านใดมาก็มาแวะเลยนะคะ เป็นตลาดย้อนยุคได้ดีมากๆนี่ขนมโบราณ ขนมฟักทองโบราณ ที่เราอยากกินนะคะก็คือไข่นกกระทาแบบนี้ค่ะ ชอบมาก อ่าเขากำลังทอดอยู่ เราเอาสักหน่อยมาถึงร้านประจำของเรานะคะนั่นก็คือไส้อั่วนั่นเองมีไส้อั่วข้าวเหนียว แล้วก็หมูแดดเดียวน้ำพริกหนุ่ม ใครที่ชอบก็ต้องแบบร้านนี้เลย ตอนนี้ก็เริ่มสายแล้วค่ะแดดเริ่มออกแล้ว หลายร้านเขาก็เริ่มเก็บของแล้ว
ลองโมดเจ้า
ไส้อั่วกลับบ้านนะคะแล้วก็หมูปิ้งอีก สิบไม้ <laughs> เช้านี้ก็แค่นี้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่วัดดอยเจ้า เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่วัดดอยนะคะ ก็คือวัดดอยแม่ปังนั่นเอง เป็นวัดของ อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ วัดเราก็จะเข้าไปที่วัดดอยแม่ปังนะคะ ตรงนี้ก็คือซุ้มหลวงปู่แหวนนั่นเองค่ะ แล้วก็ไหว้พระขอพรกันนะคะ วันนี้เป็นวันที่ดีค่ะ เริ่มต้นเดือนใหม่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะได้มีแต่สิ่งดีๆนะคะ นี่ก็คือซุ้มของหลวงปู่แหวน แล้วก็เข้ามาเลยค่ะ ที่วัดดอยพี่เคยมาแล้วนะคะ พี่ เอฟ ซี คนใดที่ติดตามก็น่าจะเห็นคลิปแล้ว คือที่นั่นก็จะมีปลาดุกตัวใหญ่มาก เป็นปลาดุกรัสเซียหรือเปล่า เขาเลี้ยงไว้ที่วัดนะคะ เราก็สามารถเอาอาหารไปให้น้องปลาได้ ก็จะมีแม่ค้าขายอาหารอยู่ทางเข้าวัด เราสามารถซื้ออาหารอุดหนุนแม่ค้าได้นะคะ นี่ระหว่างทางก็จะมีการปลูกข้าวโพดของชาวบ้านด้วยค่ะ เลี้ยวมาเลย ไม่อยากจะห่างหายจากการทำคลิปไปนานนะคะ เดี๋ยวพี่ๆ เอฟ ซี จะคิดถึงกัน อันนี้ค่ะ ด้านหน้าก็จะมีการขายดอกไม้ ขายอาหารปลา แล้วก็ขายหวยค่ะ อาจจะได้เลขเด็ดมาก็มาซื้อได้นะคะ เดี๋ยวเราจะแวะซื้ออาหารปลาก่อน ก็จะมี
ตามดูหมอห้าสิบ
สามถุงห้าสิบเป็นอาหารปลา แล้วก็มาซื้ออาหารปลาได้ที่หน้าวัดนะคะ แล้วก็เลี้ยวเข้าไปด้านซ้ายเลย ก็จะมีร้านค้าขายขนม ขายของอยู่ <laughs> แล้วก็เลี้ยวเข้ามาที่วัดดอยเลยนะคะ เข้ามาที่วัด เช้านี้อากาศดีมากๆเลยค่ะ เอฟ ซี ท่านใดที่ได้ชมคลิปนี้ก็รับบุญเต็มๆไปด้วยกันเลยนะคะ ในเช้านี้ขอให้เป็นวันที่ดีของพี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ เช้าวันใหม่ แสงตะวันวันใหม่นะคะ เดี๋ยวเราไปจอดรถกัน ก็จะมีที่จอดรถให้เราตรงนี้ เราก็สามารถจอดรถได้เลยค่ะ เข้ามาด้านในนะคะ ก็เงียบสงบมากเลย แล้วก็ด้านในก็จะมีโรงทานด้วยค่ะ เราก็สามารถเข้ามาไหว้พระ ตรงนี้ก็เป็นจุด รับดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ทำบุญสร้างลานจุดชมวิววัดดอยแม่ปัง เราก็สามารถทำบุญได้ ในวัดดอยแม่ปังนะคะ ดีมากๆเลยอย่างหนึ่งก็คือเขามีโรงทานให้ด้วย ท่านใดที่มาทำบุญมาเที่ยวนะคะ ก็สามารถมาทานกับข้าวที่นี่ได้ ทานข้าวอิ่มแล้วก็ไปกราบไหว้หลวงปู่แหวนกันค่ะ มีกับข้าวเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวพี่จะพาเข้าไปชมค่ะ มาจากที่ไหนคะแม่
ไหนคะอ๋อ นี่แหละค่ะ โรงทานเราที่บ้านที่วัดนี่แหละ
อ๋อของที่วัด
ของโรงทาน ค่ะ
โอ้ ดีจังเลยนะคะ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวมาเที่ยวก็มีโรงทานให้ด้วย
ค่ะ
ยามเช้า ไปทำบุญข้างใน นะคะ ก็จะเป็นบ่อปลาที่พีทบอกค่ะ ตอนนี้เราเหมาอาหารปลามาสามถุงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลากัน ก็เป็นการทำบุญในของวันใหม่วันนี้ค่ะ ถือว่าพี่ เอฟ ซี ได้มาให้อาหารปลาพร้อมพีทนะคะ อันนี้ถุงนี้ของพีท ถุงนี้ของ เอฟ ซี ถุงนี้ของพ่อกับแม่ <laughs> อ่ะ นี่ค่ะบ่อปลาอยู่ตรงนี้เองนะคะ ไม่รู้น้ำลดหรือยัง เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันนะคะ อุ้ยศาลาจมน้ำแล้ว ปกติศาลามันจะเดินเข้าไปได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้น้ำมันจะท่วม เราไปดูน้องปลากัน จะมีถังให้เรา แบบเราจะได้ไม่ต้องเปื้อน มือเราจะได้ไม่ต้องเปื้อนนะคะ เขาใส่ไป โอ้ ตายแล้ว บอกว่ามือจะไม่เปื้อน เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ โอ้ยปลาไม่ได้กินแล้ว จังหวะโบ๊ะบ้ามากเลยอะ โบ๊ะอะ นี่ อุ้ย ไปให้อาหารน้องปลากันค่ะ โอ้ ตัวใหญ่มากเลย อุ้ย ตัวใหญ่มาก
เหลืออาหารไว้คลิปแนวตั้งบ้างนะ
จ้ะ โอ้ น้องตัวสีส้มตัวใหญ่มากเลย เฮ้ย สีขาวน่ารัก ที่นี่นะคะก็คือวัดดอยแม่ปังที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ พี่ๆท่านใดที่ได้ผ่านมาที่อำเภอพร้าวนะคะ ก็มาแวะได้ที่นี่มากราบสักการะ หลวงปู่แหวน แล้วก็มาให้อาหารน้องปลาที่นี่ได้ น้องปลาตัวใหญ่มากอู้ พูดถึงก็แบบโผล่ขึ้นมาเลย คงรู้ว่าเราจะให้อาหารนะคะ นี่เราก็สามารถมาอุดหนุนชาวบ้านได้ เขาก็จะมีอาหารขายห้าเออสามถุงห้าสิบแต่ว่าห้าถุงห้าสิบสามถุงห้าสิบนะคะ แล้วก็ใครที่มาช่วงเช้าจะมีโรงทานให้ด้วย ใครที่ยังไม่ได้ทานข้าวมาช่วงเช้านะคะ ก็อยากจะให้มาเที่ยวเยอะๆค่ะอำเภอพร้าวก็เป็นอีกอำเภอหนึ่งที่น่าเที่ยวมากๆนะคะ พีทมากี่ครั้งก็รู้สึกว่าชอบทุกครั้ง ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่อำเภอที่มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมาก แต่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ เออเห็นแล้วแบบ Amazing นะ สวยนะ โอเค คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ
เมเวดาสิวาคลีเมเวดาสิวาคลี